สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆครับน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ ด้วยความที่น้องเนี่ยเพิ่งเป็นน้องหน้าใหม่นะครับผมก็ยังไม่ได้ ทำเสื้อให้แก่น้องแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า ถ้า บอกถึงสถานภาพตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า แทบจะโอชิน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกประทับใจในตัวน้องมากๆตั้งแต่แรกเห็นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ในงาน 48 Expo 48 Expo ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า น้องทำให้ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็เอ็นดูน้องได้มากๆนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปกคลิปนั่นแหละก็คือ น้องเกรฟ สมาชิกรุ่นที่ 6 ของวง BNK48 นะครับก็ <coughs> ต้องบอกว่า รู้สึกเอ็นดูน้องตั้งแต่วันแคนดิเดตแล้วนะเพราะว่า วันนั้นโชคดีที่ผมไปตัดสินใจไปยืนดูอยู่พอดีแล้วก็เห็นรู้สึกว่าทำไมเด็กคนนี้ หน้าตาน่ารักจังตัวสูงๆยิ้มแก้มป่องๆเนี่ยส่ง คล้ายๆน้องวิวเหมือนกันนะ ในบางมุมนะครับแต่ว่า วิวก็คือวิวเกรฟก็คือเกรฟนั่นแหละนะครับแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า เอ็นดูอ่ะเอ็นดูนะครับแล้วก็พอมาทราบข้อมูล ทีหลังว่าพอประกาศ เป็น member แล้วเนี่ยน้องคือน้องเล็กที่สุดของ รุ่นด้วยซึ่งณปัจจุบันก็คือน้องเล็กที่สุดของวงด้วยแหละก็ต้องบอกว่า ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ ค่อนข้างแพ้ทางน้องเล็กของรุ่นหลายๆคนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น อิสัจจังนิกกี้ ไล่ๆไปนะ นิยา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระแพง ขวัญ แล้วก็มา อันนี้เนี่ยแหละนะครับก็คือน้องเกรฟ นะครับก็ ไม่รู้บอกไม่ถูกกันว่าทำไมแพ้ทางน้องเล็กของรุ่นหลายๆคนนะครับแต่ก็แพ้ทางไปแล้ว นะครับแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า ด้วยความเป็นน้องเล็กเนี่ย <coughs> ของรุ่นเนี่ย สิ่ง ที่จะทำให้น้องต้องยืนหยัดในวงได้อย่างแข็งแกร่งเนี่ยก็คือความเป็นนักสู้ของน้องนะครับซึ่ง พี่ๆที่ผมบอกไปเนี่ยเขาก็มีความเป็นนักสู้อยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตัวของน้องเกรฟก็เช่นกันนะครับ ผมรู้สึกว่าเอ้ย น้องเล็กคนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จน ต้องนำมาสรุปเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละนะครับ ก็สิ่งแรกที่ผมประทับใจในตัวน้องเกรฟเลยก็คือตอน ตั้งแต่แคนดิเดตแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนมี เขาสัมภาษณ์ว่าอยากเข้าวงมาเพราะอะไรอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็น้องเกรฟก็พูดบอกว่า เขาที่สมัครเข้าวงมาก็เพราะว่าอยากเจอพี่จ๊อบเนี่ยตอนนั้นเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกขำกันนะครับ แต่ว่า มาถอดรหัสดีๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เอ้ยนี่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกันนะที่แบบทำให้น้องเกรฟได้ เข้ามาอยู่ในวงเป็นสมาชิกของวงได้ก็เพราะว่า ถ้าผมเป็นผู้บริหารนะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมจะรับลูกน้องเข้ามาเนี่ยจะรับพนักงานคนนึงเข้ามาเนี่ยเขาต้อง ใส่ใจบริษัทใส่ใจผู้บริหารใส่ใจผู้หลักผู้ใหญ่ภายในวงเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่า เข้ามาเพื่อกอบโกยอย่างเดียวเพื่อเอาเงินอย่างเดียวเพื่อเอาชื่อเสียงเพื่อเอา ถ้าใน 48 Group นี่ก็คือเอานามสกุล 48 Group ไปใช้ทำมาหากินอย่างเดียวแต่ไม่ใส่ใจผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ พอน้องเกรฟพูดมาอย่างเงี้ยว่าแบบอยากเข้าวงมาเจอพี่จ๊อบเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันก็น่าสนใจนะเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีคนพูดเท่าไหร่นะว่าอยากเข้าวงมาเจอผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นคะแนนดิบสำคัญอันหนึ่งเลยที่ทำให้น้องเกรฟเนี่ย ผ่านเข้ามาในวงได้นอกเหนือในเรื่องจากรูปร่างหน้าตาหรือความสามารถ อะไรต่างๆของน้องก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ เรื่องแรกผ่านไปนะครับก็มากันถึงเรื่องที่2ที่ ผมรู้สึกประทับใจในตัวของน้องเกรฟมากๆนะครับ ก็เรื่องนี้เกิดขึ้นใน เขาเรียกว่าอะไรนะตู้ปลาสัญจรในงาน 48 Expo เนี่ยแหละนะครับที่ มันก็จะมีช่วงสัมภาษณ์พูดคุยแรกๆนั่นแหละแล้วก็ รุ่นพี่พี่ออนพี่ซัดพี่นายเนี่ยเขาก็ อยากเห็นความสามารถของน้องๆว่าแบบเต้น เป็นไหมหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็มีแซวๆกันว่าให้เต้น Rumor โชว์นะครับก็จะเห็นกันว่า น้องเกรฟก็เป็นหนึ่งในสมาชิก3คนที่ พอพี่ๆเขาขอมาก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ พร้อมที่จะเต้นทันทีนะครับอันนี้คือรู้สึกว้าวมากนะเพราะว่า เอ้ยน้องคือน้องเล็กของวงนะแต่ว่าพอบอกให้เต้นโชว์เนี่ยน้องก็ลุกขึ้นมาอย่างมั่นอกมั่นใจมากๆแล้วก็เห็นเลยว่า โอ้โหน้องเต้นได้อย่างเต้น Rumor ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะครับแบบ ไปอะไปดูแบบโอ้โหดูซ้อมมาอย่างดีแล้วก็มั่นใจในการเต้นมากๆดูไม่เขินไม่อะไรเลยคือให้เต้นฉันก็เต้นอ่ะฉันว่าฉันเจ๋งพอที่จะเต้นก็ โชว์ทันทีก็รู้สึกแบบประทับใจมากๆนะครับเท่านั้นไม่พอเนี่ยก็จะมี หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนมีมาลงคลิป เต้น Rumor กันอีกรอบด้วยนะครับที่เด็กๆเขาไป เต้นกันช่วงพักนั่นแหละก็จะมีน้องนิชารุ่น 4 CGM มีน้องเมลที่เคยมาเต้นอยู่ใน MV Rumor มาก่อนแล้วก็จะมีน้องเกรฟนี่แหละที่เต้นกัน3คนผมก็รู้สึกว่า โอ้ว้าวจังอ่ะดูน้องมั่นอกมั่นใจมากๆเลยก็ นี่แหละถือว่าน้องเป็น เด็กอีกคนหนึ่งที่มีของมากๆนะเป็นน้องเล็กที่ โอ้ ใจใหญ่ พลังงานเหลือล้นแล้วก็ โดดเด่นเหมือนกันนะในมุมมองของผมนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจในตัวของน้องเกรฟในเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็ เรื่องต่อมาก็ยังอยู่ใน ตู้ปลาสัญจรใน 48 Expo เหมือนเดิมนะครับก็ มันก็จะมีช่วงที่พี่ๆเขายิงคำถามใส่รุ่นน้องเยอะและเขาก็บอกกลับว่าน้องๆมีคำถามอะไรอยากจะถาม พี่ๆบ้างนะครับซึ่งก็จะมีคนถามนู่นถามนี่ไปแล้วก็ น้องเกรฟก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าที่จะถามพี่ๆนะครับอันนี้ก็รู้สึก ชื่นชมมากๆแล้วนะครับว่าเอ้ย ถึงน้องจะเป็นน้องเล็กแต่น้องก็ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะขอความรู้จากรุ่นพี่นะครับซึ่งคำถามมัน ที่น้องถามมาเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะมันเอาไปใช้กับ ตัวเองได้ดีเลยเวลาที่อยู่ในวงต่อไปอีก6 ปีนะครับก็คือน้องถามว่า พี่มีวิธียังไงที่แบบจะออกงานแล้วจะได้รู้สึกออกงานแล้ว ทำยังไงที่ไม่ให้ตื่นเต้นอะไรประมาณนี้อันนี้สรุปใจความมานะน้องใช่ครับอะไรสักอย่างแหละแต่ว่าใจความมันคือประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็เห็นเลยว่า น้องอยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในเรื่องบางเรื่องที่น้องอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนของตัวเองอยู่ก็ว่าได้นะครับแต่ว่า ก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะก็อย่าไปคิดอะไรมากก็แต่ว่าไอ้จุดเริ่มต้นของน้องในการที่ กล้าที่จะสอบถามรุ่นพี่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็คำถามดีมากๆด้วยก็รู้สึก ประทับใจในตัวน้องเกรฟมากๆนะใน 2-3 เรื่องที่ผม สรุปมานะครับก็รู้สึกดีแหละรู้สึกดีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า อ่ะ ฉันต้องทำความรู้จักน้องแล้วล่ะนะครับ ก็ในงาน 48 Expo 48 Expo ที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสได้เข้าไป พูดคุยกับน้องด้วยนะครับ ในช่วงที่น้องออกมาขายน้ำนะครับ ก็ คือไอตอนที่เป็น ไอ รอบ รับขวัญนะเช็ครอบไม่ทันพลาดมากนะครับ ก็ เศร้าถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ว่ายังดียังมีรอบแก้มือช่วงขายน้ำรอบสุดท้ายของงาน นะครับ ที่แบบเฮ้ยน้องๆออกมาเกือบหมดเลยน้องรุ่นใหม่นะครับ น่าจะหมดทุกคนแหละนะครับ ก็เลยได้เข้าไปหาน้องไปพูดคุยกับน้องก็ ไปให้กำลังใจน้องในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็บอกน้องไว้แล้วว่าเตรียมที่จะยกตำแหน่ง โอชิให้น้องแล้วนะครับ จริงๆก็ <laughs> ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นโอชิได้แล้วนะครับ ก็ ชื่นชมน้องมากๆนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ น้องทำให้ผมรู้สึกประทับใจ ในตัวน้องได้มากๆจริงๆนะครับ ก็หลังจากนี้ 6 ปี สู้ๆนะจ๊ะ ขอให้หนูตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆในรั้ว 48 Group แห่งนี้ แล้วก็พี่เชื่อมั่นว่าเด็ก ที่ มีความสามารถมั่นอกมั่นใจแบบหนูจะประสบความสำเร็จในเส้นทางไอดอลสายนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ